เดี๋ยวผมวิ่งลงไปเช็คนี่
ไอ้หารู้ไม่เจอเลย
เหมือนข้างบนเห็นคนเลยข้างบนมีคน
ตรงไหน
บนไหน
เนี่ยทิศ W อ่ะบนหลังคานะพวกเห็นปะเนี่ย
หลังคาบ้านเลยเหรอ
ใช่
คาบินอ่ะนะ
เนี่ยกระดึกกระดึกอยู่ในผมยังเห็นเลยเนี่ย
เจอผมยิงนะ
ยิงเลย
ยิงให้ตาย
ยิงเอามันเช็คแล้วนะยืนเช็คกันนะพี่ก็ยิงได้นะ
ตายมาไม่กล้า
ยืนนิ่งเลยแต่
อันนี้
เช็คเปล่ามันก็รู้ว่าเลยว่าจิมมี่
หรือว่าไม่ถึง200อยู่แล้ว
อะ
จุดพลุกบเสียงปืน
ใครมีวิทยุวะ
ผมมีพลุ
กบเสียงปืน
จุดพลุเลยวะเป็นไง
ใจเย็นเอารอเสร็จก่อนดีกว่า
เอาไงอ่ะเจาะคิดว่าข้างในเราจะเข้าไปได้ปะ
มานี้เข้าได้ปะวะ
เราต่อก่อน
แล้วก็ต้องเอาอ่ะพี่
สะเดาะเอามากี่อันดีกว่าที่สะเดาะ
สะเดาะผมพามาเยอะมาก
เยอะมากใช่ไหม
ใช่
ก็คนเจาะไหม
มีซอมบี้ไหมหนาววะ
จอดเราไปเลยข้างในอ่ะแล้วก็ไขข้างในเหรอ
ใช่แต่ข้างในเอาไหม
เอาตามไม่ครับเอาเร็วๆ
คืออยากรู้เหมือนกันว่า มันจะทำ damage หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ประตูอ่ะ
ถ้ายิงไม่แตกอ่ะ
ไม่แตกไม่เสียลูกเลยนะเนี่ย
มีกำแพงอยู่พี่กำแพงเล็กๆมีรูแบบบ้านแบบที่พอจะเข้าไปได้กัน
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย บ้านเนี้ยไม่เกิน200เอาเหอะ
เดี๋ยวนะ
ต้องยิงใกล้ๆนะบาเลตอ่ะ
ลองก่อนไหม
อุ้ยระเบิดไอ้สัตว์
มีใครตายปะไม่มีนะ
ไอ้ปุ้มมาดิ
ผมลืมดู
ตายไหม
ตายเหรอ
ตาย
เหลือเหรอ
ป้อมมากดไอ้นี้หน่อยเคมให้ก่อน กด search เลยกด search เลยเดี๋ยวศพกิ้ง
ดอกท้ายนี่ดอกท้าย
ดอกท้ายอะไรพี่
ดอกสุดท้ายแล้วล็อกทองเหลือล็อกสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเจอคน
มันมาละ
ตาย
มันมาแล้วใช่ไหม
ทีนี้ตัวสีขาวยังไม่ทัน
กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
ใช่อยู่ศพผมอยู่ตรงหอคอยเลย
ตายแล้ว
สวย
ใครก็ได้พันแผลหน่อยครับไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเอาปืนอะไร
ชื่อบลูอะไรสักอย่างใส่กิริสูสีขาวไม่เอาได้นะ
search
อยู่ตรงไหนพี่ขอ
S E S E เลย S E เลย
ไปปลดอาวุธหน่อยครับไปปลดอาวุธก่อน
แต่ว่าไม่รู้มีตัวซ้อนไหมS E เลย
ไปดึงปืนมาก่อนนะ
ไปดึงก่อน ตรงข้างๆกันน่ะตรงข้างๆกันน่ะอยู่บนเนินเลยตรงที่
เหนื่อยพอดีไอ้เหี้ย
ไม่ข้างหรอกประมาณ20 เมตร
หอคอยนะปะหอคอยไม้ปะ
แบ่งคนไป
ทางหอคอยทางหอคอยไม้อะ
ไม่ต้องแบ่งคนออกไปเล่นข้างนอกด้วยนะ
มันมาช่วยแน่เลย
ใช่ อยู่ดีๆก็มาจากไหนวะ
ตีไหนไม่รู้ใช่ไหมที่มาช่วยอ่ะ
ก็เป็นโลเนี่ยเอาเลย
สะดวกไหมพี่จะไประ
เบิด3 ลูก
เออ เอาเล่นมาของฟาร์มหรือว่าของอะไรอ่ะ
ของไม่รู้ไม่แน่ใจพี่น่าจะไม่ใช่ของฟาร์ม
ของเต็มร้อยป่ะ
ลองดูในตัว
99 72 92
ของมันนั่นแหละพี่ ไม่ได้ของฟาร์ม เราต้องไปหาถุงมือว่ะ
ต้องหาถุงมือกับไอ้นี่เพิ่ม เดี๋ยวล็อกเดียวแล้วเนี่ย
ประเด็นคือ Barrett ผมหาย
เอาหายไปได้ไงอ่ะ
นี่ศพมันอยู่นู่นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปหาถุงมือกับพี่ป้อม มีใครแคมป์อยู่ในบ้านมันปะ มีแคมป์ในบ้านมันสักสองไหมเดี๋ยวมันเข้ามา
เดี๋ยวพี่เข้าไปแคมป์ให้ก่อน
ต้องอยู่ข้างนอกด้วยต้องอยู่ในบ้านด้วย
แล้วใครจะอยู่
เจนวิ่งไปหาได้บ้างล่ะพี่แคมป์ข้างในบ้านให้เพราะว่าตอนนี้พี่ไอเลือดพี่น้อยอ่ะ
เราตายเปล่า
ไม่ตายพี่ยังไม่มีใครตายแต่ไม่รู้ตำแหน่ง
แสดงว่ามันยิงคนอื่นแหละ
ครับผมได้ยิงอยู่เมื่อกี้ผมยิงฝั่ง
ผมได้ยินอยู่พี่ผมก็เลยวิ่งมา
เฮ้ยทีวีมาทางผม มาทางผมมาทางผมครับ
ผม
ทางผมที่เหนือที่เหนือ
เปิดได้เปิดได้
มันมาจอดตรงผมมันมาจอดตรงผม การเห็นชื่อพี่นี่ดันขึ้นมาหน่อย
พี่เจนตายปะ
ไม่
ครับ
มันมาจอดตรงผมนะทิศเหนือนะ
ยังไม่เห็นชื่อยังไม่เห็นชื่อ
ไม่เห็นชื่อพี่อ่ะ
ทิศเหนือทิศเหนือ ขึ้นมา
เจนพี่เจนผมเลือดไหลอ่ะผมหน้า
หลบไอ้อย่าไปยืนตรงนั้นอย่าไปยืนตรงนั้นมันโดนยิงตายตรงนั้น ผมปาระเบิดไปนะ
ทิศเหนือ
ทิศเหนือ
พี่มันเจ็บแล้วพี่ยิงมันไปเจ็บแล้ว
ระวังนะมันมีอาจจะมีตัวเดินเข้าไปในบ้านนะ ทางทิศเหนือนะ
ผมเข้า
ไอ ATV ใช่ไหม
ตายมัน
ใช่ใช่ ATV
ตามยิงตายเปล่าวะ มันตาย
ไม่
อยู่ทิศเหนือเลย
มันตายไหลตาย
ผมยิงมันเจ็บแล้วล่ะพี่ไม่รู้ว่าตายหรือยัง
เนี่ยผมอยู่ที่เหนือตอนนี้
อยู่ตรงเกือบถึงเส้นขาวอ่ะกัน เฉียงมาทางซ้ายเนี่ยเห็นชื่อพี่ยัง มันอยู่ระหว่างพี่กับกันอ่ะ ATV อ่ะ
เฮ้ยพี่ประตูนี่เปิด ใครเปิด
กันระวังคนนะ นี่เสียงรถ กันเห็นรถมันไหม
ยัง
ระวังระวัง
ถ้าผมพี่เจนล็อกก่อน
เห็นปะ
เจนปิดประตูก่อน
ถ้าใส่ล็อกมันจะๆใส่ล็อกมันจะเปิดได้ไหม
หาดีๆหาดี
อย่าใส่อย่าใส่อย่าใส่ห้ามใส่
ไม่ผมถอดล็อกมันมาเลยผมมีล็อกมันนะไง ถ้าผมใส่ล็อกมันจะอันนี้ป่ะ
ๆเป็นของเราปะ
มันจะเป็นของเราป่ะ
ไม่ชัวร์เลย
น่าจะเป็นของเรานะถ้าเราใส่อะ
แต่มันอยู่ในธงมันนะ
เอออยู่ในธงมัน
เอองั้นเดี๋ยวเพิ่งใส่ กันไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นพี่
เอ้าชัวร์ปะเนี่ย มันอาจจะจอดไกลกว่านี้ลองขับวนดู
พี่แจ็ค
ผมมี Barrett
พี่ถือปืนอะไร
เออถ้ามี Barrett ยา
เตรียมมัน
พี่ถือปืนอะไร
กันอย่าเสียงกันถือปืนอะไรอ่ะ
ผมถือลูกซองแต่ Barrett อยู่ในรถสองกระบอก
ชิบหาย
มันยิงเหรอมันยิงเหรอ
Barrett อยู่ไหนเนี่ย
อย่ามาอย่าไปอย่าไปมาเลยโอ้โหไม่คุ้มเลยคิดอะไรขับไปอย่างนั้น
รถอยู่ไหนวะ
ไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปออกไปเลย ตุ้ยมา
ใครยิงใครยิงเตียง
ไปตรง เจอตัวเจอตัว ตาย
พี่เจนล็อกพี่เจนล็อกก่อนพี่เจนล็อก
รถ รถอยู่ไหนอะ
เดน26มันมาว่ะ
ที่ผมครับ
ดูประตูอยู่ดูประตู
เฮ้ยเดน26มันมาว่ะตีบีสีมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันจะเกลือ
ไหนตุ้ยกระสุน Barrett
นี่เดี๋ยวผมเอากระเป๋าทิ้งกระเป๋ามันทิ้งไว้นี่พี่
พินบล็อกอยู่นี่นะ
อันนี้คือ
อยู่ตรงนี้พี่
อันนี้คือเราเข้าบ้านไม่ได้ยัง
เข้าได้แล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
มันเปิดประตูมาเอง
ผมเนี่ยเห็นชื่อปะนี่วางของไว้ให้อยู่
เอาแค่กระสุนพอ
พี่ป้อมเข้าบ้านมาเลยพี่
ฝากกระเป๋าไว้เลยพี่ผมจะวิ่งไปดูรถมัน
มีระเบิดนะ
ตรงไหนมีระเบิด
นี่ผม
ชิบหายละ เออช่วยฟัง
ป้อมพี่ป้อม ผมได้ advance ล็อกมันมา
อุ้ยโอ้ย AK แม็กกุมแม่งเต็ม
เออแล้วรถมันอ่ะ
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูพี่
สามก็มันสามกระบอกเลยเหรอ
ระเบิดได้ไหมระเบิดรถเลย
เจ็ดเค
เผื่อของมันมีในรถอ่ะ
ไอสัตว์เฮียนี่เล่นของ
ไม่เดี๋ยวเรากระโดดหรือเปล่า
เผื่อมันของมันจะวิ่งมาเอาที่ของที่รถไงพี่
ผมนอนนะผมนอน
เออไปสวิปรถก่อน
ผมไปดูรถ
ดูด้วยนะรอบๆอ่ะ
ยังมีใครเฝ้ารอบๆอยู่ไหมเนี่ย
เก็บพินบล็อกให้หน่อยดิพี่จะสะดอรถ
รอบไม่น่ามีแล้วพี่
กันรถไปจอดไปไหนกัน
รถจอดหน้าบ้านมาเลยพี่รถมันนะ
ไม่ใช่รถเราอะ
รถอ๋อก็ใกล้ๆกันนะพี่
พี่ขยับผมขยับไปอยู่แถวขอบกำแพงนิดนึง
เรามีคนเจอรถมันนะ
โอ้นี่พ่อคุณแม่ที่ซ่อมปืนเลย
ของไม่ล็อกพี่งั้นคอยกล่องที่มันจำเป็นออกไหม
เอากล่องขยะเอาของทิ้งไหมแล้วก็ เอาไว้พวกนี้ เข้า เอาไปกล่องนี้ทิ้ง
อะไรอีกวะมีคนเรียกไอ้ยังมีมันเยอะจัง เรารีบไปดีกว่า
มากี่ละ
เอาปืนมาเอาปืนมาดีกว่าผมว่า
รีบเอารีบไปดีกว่า
เราไปเอารถกระบะทอยขึ้นไหมเราได้ไปไง
ขอกระบะหน่อยพี่ เอาของ
โอเคเดี๋ยวผมเอากระบะเองผมมีทีวีเดี๋ยวผมขับไปแทนกระบะเอง
เอาขยะทิ้งเลยนะขยะในกระบะทิ้งเลย
ไม่มีอะไรพี่กระบะเปล่า
มันมีกล่องที่20อยู่อ่ะ
ไอ้ฟุก
ผมปืนใส่นะกล่อง
ฟุกแม็กมาหรือพี่ไปไหนวะ
เพียบ
อาหารไม่เอาครับเอาปืน
พี่รถอะรถ
โอ้ที่
ใครชุดส้มอยู่ใครชุดส้มมีปะ
ไม่มี
ตาย
เฮ้ยตาย
เด่น26
โอเค
ชุดส้มมันน่าจะไม่มีของนะพี่มันมาอย่างนั้นอ่ะ
เดือน26
ปืน
อ้าวไหนปืน
เอาออกมาก่อนได้เปล่า
เดี๋ยวมันมีกล่องยิงได้ไหมอ่ะยิง
ยังพี่หลุดดีๆหลุดหลายรอบไปเนี่ย
ศพเมื่อกี้พี่บอกว่าศพไอเดนอยู่ตรงไหนนะที่หน้าบ้านปะ
หน้าบ้านตรงประตูที่เราสะเดาะ
จะวิ่งมาเก็บของมันปะ
อุ้ยสะเดาะระเบิดไอ้เหี้ย
เอาพี่เอาใส่ไว้
ไหนวะสัตว์
แท็กซี่โฟยัดเค
เก็บไว้
อุ้ยระเบิดพี่เจเห็นปะกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
กล่องไหนกล่องไหน
เนี่ย
กล่องเลขกล่องเลข
ตู้
ตู้
ตายบูบิกกิริสุสีเขียว
เอ้ยไม่ใช่กล่องผู้ผิด
กล่องอะไรกล่องอะไรกล่องน้ำหนัก
97 โลอะ97 โลอะระเบิด
บูบิง
อย่าเพิ่งอย่าไอ้นี่มีตัวอื่นมา
บูบิงบูบิงบูบิงมันมีของตีตุ้ยมาเอาหน่อยแล้ว
เก็บไปเก็บไปแพ็กซีโฟเก็บไปให้หมด
ตุ้ยมาเอาปืนก่อน
แป๊บนึงครับผมขับรถอยู่พี่แป๊บนึง
ใครก็ได้อยู่ในบ้านออกมาคนหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
แพ็กซีโฟไปไหนอะผมไม่เห็น
ไหน
การเก็บไปยัง
ยังผมไม่ได้เก็บผมดูใครสตาร์ทรถ
ค่อยคุยทีละคน
ผมหลุดรัวๆเว้ยตอนเนี้ย
การเอาแพ็กซีโฟไปก่อน
พอเข้ากล่องเลยพี่เจเดี๋ยวเอารถเข้าไอ้นี่ทีเดียว
ไม่แพ็กซีโฟอะมีไหน
ไอ้กล่องเมื่อกี้ไงไปไหนแล้ววะ
กล่องเลขอะไรอะ
ที่มันหนัก97 โลนี่ไงไอ้ตู้ระเบิดเต็มเลยเนี่ยที่สะดอกร้านถุงมือเต็มเลย
ไหนดูดิออกมาผมเปิดไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมันมี2ตัวเด้อตรงผมอะ
เดี๋ยวผมลองไปพี่
ยัง
เปิดไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮียแพ็กซีโฟโอเค
เอาเข้ากล่องเลย
ไอ้กันกล่องอะไรอะกล่องอะไรกล่องเลขอะไรกล่องเราอะ
มาแล้วผม
ไอ้กล่องที่เราเข้าเมื่อกี้ไงเอาให้เต็มก่อนเลย
กล่องเลขอะไรกล่องเลขอะไรกล่องเลขอะไร
ชิบหายแล้ว
เปิดประตูหน่อยครับเปิดประตูรับหน่อยครับฮัลโหล
พี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดแล้วพี่เปิดทางนี้ทางนี้ทางที่พี่อยู่ทางที่พี่อยู่ทางที่พี่อยู่
ครับพี่
เดี๋ยวทอยกล่องออกนอกบ้านก่อนแม่งงง
เดี๋ยว
ตุ้ยมานั่งพี่หน่อย จอดตรงนั้นก็ได้เราวิ่งมา
โอเคพี่
เดี๋ยวผมดึงแพ็กซีโฟมาแล้ว
พี่เจเจกล่อง
โอเคกล่อง97อย่าขยับนะกล่อง97อ่ะ
นี่ปืนใครเก็บไม่ได้ผมไปช่วยพี่มินนะพี่ฮัลโหล
ได้เลย
เจ้าหน่วงว่ะกล่อง97
ศพแม่งไปไหนแล้ววะไอสัตว์เอ้ยศพแม่งไหลสัตว์
ระเบิดมีเยอะแยะไม่ฝังนะ
เดี๋ยวพี่ค่อยวิ่งไงเดี๋ยวผมวิ่งมา
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอา
นนศพอยู่นู่นแต่ปืนอยู่ไหนวะไอสัตว์
มือยางใช่ไหมพี่
ใช่
พี่จะได้สะแบบสะใจ
เอาออกมาก่อนเร็วๆเอากลับบ้าน
ช่วยทอยหน่อยช่วยทอยหน่อย
ผมถอยกล่องที่ไม่นี่ก่อนไง
เนี่ยตุ้ยศพเนี้ยตุ้ย
ทอยกล่องเน่าๆออกไป
เคมเลยแต่ปืนมันไม่รู้อยู่ไหนอะเอ้ยนี่ปืนอยู่นี่
คือตอนนี้เรามีรถทั้งหมด4 คัน
เฮ้ยมันชุดเต็มนะไอ้บูบิงเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่มีของคิริสุดเปล่า
เก็บไปเก็บไป มันมีของมันมีกล่องอยู่ข้างนอกไอ้ตัวเนี้ย
แคมหน่อย อย่าทอยกล่องไอ้119ไปนะ
ใครไม่มีปืนหรือเปล่าตอนนี้มีใช่ไหมมีครบใช่ไหม
พี่
ผมไม่มี
แจ็คมาหาผมได้นะมีปืน
ไอ้ที่ทอยออกมาข้างนอกนี่คือ
พี่ขยะ
ใช่ไหม
ขยะพี่ขยะ